เล่มทะเบียนเล่มเนี่ยเปรียบเสมือนหน้า 18 ตรงนี้มันจะบอกอะไรเราบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับเฮียก็จะมาแนะนำวิธีการดูเล่มทะเบียนนะครับว่าในเล่มทะเบียนเล่มหนึ่งเนี่ย มันจะมีบอกอะไรเราบ้างเรามาดูหน้าแรกกันนะครับในหน้าแรกเนี่ยมันก็จะมีบอกนะครับว่าวันที่จดทะเบียนเนี่ยวันเดือนปีอะไรเลขทะเบียนอะไรตรงรุ่นปีคศนี่แหละครับที่เป็นจุดที่สำคัญมากเพราะว่าในรุ่นปีคศเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะตรงกับปีที่ผลิตรถรุ่นนี้ออกมานั่นเองแล้วก็ที่สำคัญต่อมาก็คือตรงนี้จะแสดงเลขตัวรถซึ่งเราเรียกกันว่าเลขตัวถังหรือเรียกเลขชัสซีนั่นเองส่วนในเรื่องของเลขเครื่องยนต์ก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับก็จะระบุว่าเลขรถเลขเครื่องยนต์ตัวนี้หมายเลขอะไรนั่นเองและลำดับต่อมาก็ในหน้าทะเบียนหน้าแรกเลยคือจะขึ้นในลำดับที่4เนี่ยเป็นหน้าแรกนะครับสังเกตจากการที่ผมเปิดสมุดขึ้นมาปั๊บมันก็ขึ้นมาที่หน้าที่4เลยซึ่งหลายๆคนไม่เข้าใจคิดว่ารถคันนี้มันผ่านมือมาแล้วหลายมือถึงเป็นหน้าที่4ซึ่งจริงๆแล้วหน้าที่4คือหน้าแรกหน้าที่4หน้าที่5เนี่ยเป็นหน้าแรกในตรงนี้เราจะสังเกตได้ว่าลำดับที่1เนี่ยก็จะเป็นบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยแล้วก็จะมีชื่อที่อยู่หน้าต่อมาก็จะมีการเปลี่ยนกรรมสิทธิ์จากโตโยต้า มอเตอร์ประเทศไทยเป็นบริษัทคาร์ทูแฮนด์วงเล็บ2จำกัดซึ่ง รถคันนี้ได้โอนกรรมสิทธิ์มาเป็นของโชว์รูมรถบ้านคาร์ทูแฮนด์แล้วนั่นเองซึ่งในครั้งต่อไปถ้าเรามีการซื้อขายผู้ถือกรรมสิทธิ์ตรงนี้แหละครับที่ผู้มีอำนาจลงนามของบริษัทคาร์ทูแฮนด์จะเป็นผู้ลงนามและหน้าต่อๆไปเราจะมานำเสนอหน้าที่สำคัญอีกหน้าหนึ่งคือหน้า 18 นั่นเองหน้า 18 ตรงนี้มันจะบอกอะไรเราบ้างมันเหมือนกับว่าเล่มทะเบียนเล่มเนี่ยเปรียบเสมือนทำหน้าที่คล้ายๆกับทะเบียนบ้านเรานี่เองว่ารถคันนี้เกิดอยู่ที่กรุงเทพแล้วมีการย้ายภูมิลำเนาไหมอย่างเช่นถ้ามีย้ายไปจังหวัดภูเก็ตเล่มตรงเล่มนี้ก็จะมีระบุวันที่นะครับแล้วก็ได้ทำการแจ้งย้ายนะครับไปที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันที่เท่าไหร่แล้วก็จะมีชื่อของเจ้าหน้าที่ขนส่งผู้มีอำนาจลงนามและในหน้า 18 นี้เองครับที่จะเป็นประวัติรถทั้งหมดว่ารถคันนี้เคยซื้อขายเปลี่ยนมือมาแล้วกี่ครั้งเคยย้ายไปจังหวัดใดบ้างเคยเปลี่ยนเลขเครื่องยนต์เปลี่ยนจากเบนซินมาใช้แก๊ส หรือเปล่าหน้านี้จะบอกหมดเลยซึ่งตรงนี้หน้านี้จะสำคัญมากนะครับเวลาพ่อค้าเวลาจะซื้อขายรถก็จะมองหน้า 18 ตรงนี้เป็นหลักเพราะถือว่าได้เรียนรู้ประวัติรถคันนี้จากหน้า 18 นั่นเองครับงั้นเรากลับมาย้อนกลับไปดูที่หน้า 16 นะครับซึ่งหน้านี้เนี่ยจะแสดงรายการเสียภาษีของรถยนต์คันนี้นะครับว่าเริ่มจดทะเบียนเมื่อไหร่เสียภาษีมาแล้วเนี่ยหมดอายุเมื่อไหร่นะครับแล้วก็ ค่าภาษีเนี่ยที่ต้องจ่ายต่อปีเนี่ยตกประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งหน้านี้ก็จะเป็นการบันทึกรายการในการเสียภาษีประจำปีนั่นเองหรือเขาเรียกกันสั้นๆว่าป้ายวงกลมเป็นภาษาชาวบ้านที่ใช้กันครับและทั้งหมดนี้ที่นำเสนอมาครับก็คิดว่าจะเป็นสาระประโยชน์นะครับสำหรับแฟนเพจรถบ้านคาร์ทูแฮนด์แล้วก็แฟนเพจใน TikTok แล้วก็อย่าลืมติดตามทีมงานรถบ้านคาร์ทูแฮนด์ในช่อง YouTube ด้วยนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับแฟนเพจทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ